ไอ้ขวานมันด่ะ
ฮะ
ปลูกอย่างน่ะ
ก็ปลูกผักกาด หอมป้อมผักชีอะค่ะ
น้องเจยบ่
สำหรับน้องอ่ะช่วยเป็นกำลังใจก็ได้
อ๋อ
อืม อาจจะปลูกผักกาดน้องจะได้เอาไปกินตัวเองอะค่ะเนาะ
อันหยังหมอ
โอ้
โอ้บะไก่แล้วละบ้านปีมีไรนี่บ่
สะดุ้ง
บอกค่ะ
ได้เหรอ
ลืมไป
เออ
เขยบ้างก็
ก็เคยกับบรรยากาศอยู่ล่าไม่หยัง
ไป
ฮะ ล่า
อืมถึงเวลาแล้วนะพี่กุ้ง
ฮะ
ว่าแต่ว่าดีนะขอตัวกำเนอะ
อ๋อ
ล่าจะไป
อ๋อ
เนาะ
อ๋อ
ป้าเคยปะขัด
ไป
อีแล่ จวนเขยมันไป เฮ้ยอีนี่ก็ได้ อีมึงเบียม เอา ตายแห่ละ เรื่องนี้ต้องหูถึงหูพี่เอียด
ละ
ป้าขัดใจได้เวลาแล้วเขย
ได้เวลาขนาดนักเลยค่ะ
แม่งขยะ
ทนมาไหวแล้วค่ะ
ขยะ
อุ้ยล่ายาขนาดเลย
บ่ไหวแล้วเนี่ย
ละอากว้างเห็นน้อยได้ก็
ก็ล่าก็อ้าแล้วเหรอ
มันมันใส่ไปได้อะละล่าต้องอ้าเห็นน้อยแล้วเขาจะเอาใส่
ก็มันใหญ่อ่ะล่าก็อ้าให้แล้วนะ
โอ้เดี๋ยวมันถึงเข้าได้ละ
เออ น่าจะเป็นสิบกว่าวันละ แล้วมันมันจะออกนะฮะเดียวเนี่ย
พี่ เมาตีตีแยงแยงอันอย่างอยู่ฮั่นเนอ
เสาะตีหาแยงพักเนี่ยกับปุกเนี่ย
มาถ้าแยง
เนี่ย
พักนี่มันแยงแล้วมันบัดตื่นเต้น
ไอ้ยังมาแทมอ่ะ
ก็อีแรกก็เคยมันนะก้า
ไม่ยัง
จวนกลับไป เออเมาตีอยู่เนี่ยเนอะ
อีล่ากับเหย
เออ
มึงไปหันมันได้ไหนมาฮะ
โหก็ตะเกียบเปิ้นอู้กับไอ้ขวัญและอีแล่มันชวนว่าเขย อย่า
กงกองมาดีแล้วกะวันนั้นก็อีผ้าแพงฮะ
โอ้พี่เอียดอีผ้าแพงน่ะมาถ้าไปเชื่อมันอีแพงน่ะมันข่าวมาได้กองมันต้องน้องนี่
มึงนี่กองดีแล้วกะ
กองเรียบร้อยหันกับตา
เจ๊กะ
เออ
โอ้เอาแหมอได้ล่ำเหลือฮะของเขาหมูนี่นะมันยังได้ล่ำเหลือจัดการก็มอ
ละอากว้างเห็นน้อยได้ก็
ก็เนี่ยก็อ้าแล้วเนี่ยเคยล่าก็อ้าแล้วเหรอ
มัน อ้ามันนักต้องอ้ากว้างๆมาถึงจะใส่ได้
กว้างสุดแล้ว
มันใหญ่ละ
โคแล้วมันจะยัดเข้าได้วะเนี่ย
ได้มันถึงได้มันใหญ่อย่างละ
ได้หรือยังได้หรือยัง
โอ้
อุ้ยเคยนะมันย้อย
น้ำมันนักก็ถึงว่าละน้ำมันนักอ้าอ้าอ้า
ได้หรือยังได้หรือยัง
อุ้ยล่าล่าล่าอุ่นดีก่อนล่าอุ่นดีก่อน
อุ่นขนาดเนี่ย
เออเนี่ย
สวยยังกันฮะ
ก็ก็
ฮะเนี่ยหวานฮะอย่าไปเล่นเนี่ย
โหก็พอนี่
ก็เนี่ยปิ้งป่าเนี่ย
ปิ้งป่า
ก็สูเขาปิ้งปลายังตะกี้ไอ้ยังอุ่นๆ
ก็ ไฟมันอุ่นเนี่ย
อืม
ล่าได้น้ำย้อย
ก็น้ำป่ามันย้อยเนี่ย
ก็ป่าเนี่ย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 แต่แค่ป่ามันสด
ได้ละตะกี้มึงอ้าหยัง
อ้าเนี่ย
อาหีบ
อ้าหีบ
เอาป่าใส่
ใหญ่ใหญ่
แต่กี้แต่กี้มันมันอ้าล่ามันอ้าแบบกว้างข้าก็เอาใส่ยากมันห้อนจะสูไว้อ่ะต้องบอกอ้ากว้างๆเคยจะเอาป่าใส่ป่ามันตัวใหญ่หางแม่นี่เล็กๆน่ะ
อืม
แล้วตะกี้มึงว่าอย่างเงี้ยได้หน่อย
ก็ป่ามันตัวใหญ่พอเนี่ย
ประเดี๋ยวเนี่ย
เออปิ้งป่า
เนี่ย
ฮ่าเป็นว่าปิ้งป๋า อีกุ้ง บดก็อีผ้าแพงข่าวสดบดก็อีกุ้งไทยรัฐมึงยังมากองดีๆฮะ
พี่ ก็มัน เอะเอะ
มันอีก็คือมันปิ้งป๋าแล้วสู่เขาเนี่ยมากองข่าวดีๆแล้วเขามาบอกมาบอกเนี่ยฮะอย่ามาอีกก็สู่เขาเง่าเฮียอีกุ้งอีกุ้ง มึงเขามาปิ้งอย่างนี้ฮะกูข้าไม่ซับคอเง่าเฮีย
เข้าป่าเข้าทับคอป่ากะ
คนนะกะ อีกุ้งไม่ไหนฮะอีกุ้งไทยรัฐฮะ